ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยพิษณุโลก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังมหาวิทยาลัยพิษณุโลก อำเภอเมืองพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลก ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยพิษณุโลก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำนวน สองพัน คน โอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่า บัณฑิตทุกคนที่สำเร็จการศึกษาในวันนี้นั้น จะถือได้ว่าเป็นบุคคลที่มีความรู้ มีความคิด และมีสติปัญญา สามารถนำความรู้ที่ได้เล่าเรียนมานำมาใช้แก้ไขปัญหาต่างๆได้ ซึ่งในปัจจุบันความเจริญก้าวหน้าทางด้านวิทยาการต่างๆ มีอยู่อย่างแพร่หลาย ดังนั้นบัณฑิตทุกคนจะต้องหมั่นศึกษาค้นคว้าหาความรู้ พร้อมทั้งข้อมูลการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ตลอดจนความก้าวหน้าของโลกปัจจุบันอยู่เสมอ เพื่อนำความรู้ต่างๆที่ได้ศึกษามามาประกอบสัมมาชีพ และสามารถอยู่ร่วมกันในสังคม ตลอดจนประเทศชาติได้อย่างเป็นสุข มหาวิทยาลัยพิษณุโลกเดิมเป็นวิทยาลัยพิษณุโลก เปิดทำการสอนตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ต่อมาได้ปรับเปลี่ยนประเภทสถาบันอุดมศึกษาให้เป็นมหาวิทยาลัยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่